สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนงทิพย์คุปพงศ์นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเยี่ยมชมผลการดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานประจำปี 2565 เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
นายพิษณุ พินรอด สหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีนโยบายในการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงาน ตามโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี 2565 โดยมีบุคลากรในสังกัดร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมให้เป็นไปตามเกณฑ์การประเมินที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กำหนด โดยได้ดำเนินการในส่วนที่ 1 ได้แก่ การสนับสนุนขององค์กร และการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน โดยกำหนดเป็นนโยบายเกี่ยวกับการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน มีแผนในการดำเนินกิจกรรม และแจ้งให้บุคลากรได้รับทราบทั่วกัน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานตรวจประเมินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อทำหน้าที่ในการติดตาม ทบทวน และประเมินผลให้เป็นไปตามแผนงาน ส่วนที่ 2 ได้มีการดำเนินการภายใต้หลัก 4 ประการประกอบด้วย 1. เกณฑ์สะอาด ห้องทำงานและอาคารสถานที่มีการจัดแผนผังหน่วยงาน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่แขวนวัสดุต่างๆ ตามเสาหรือผนังของอาคาร และมีการดูแลทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ บริเวณพื้น ทางเดิน มีความสะอาด ไม่มีสภาพชำรุด โต๊ะทำงาน มีป้ายชื่อและตำแหน่งของผู้ปฏิบัติงาน และมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ตู้ ชั้นเก็บเอกสาร มีการจัดเก็บเอกสารเป็นระเบียบ มีการระบุชื่อและลำดับเลขที่แฟ้ม และดัชนีรายชื่อแฟ้ม เครื่องโทรศัพท์ โทรสาร เครื่องคอมพิวเตอร์ มีสภาพพร้อมใช้งาน และปิดเครื่องทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน ห้องพัสดุ มีการจัดวางอย่างเป็นระเบียบ สามารถหยิบใช้ได้สะดวก มีป้ายชื่อห้อง พร้อมผู้รับผิดชอบ ห้องน้ำ ห้องส้วม มีความสะอาด และพร้อมใช้งาน บุคลากรได้ร่วมกันทำกิจกรรม 5 ส คือ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย จำนวน 2 ครั้ง 2. เกณฑ์ปลอดภัย มีการจัดทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำหน่วยงาน และตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน โรงจอดรถยนต์ มีชื่อผู้รับผิดชอบ และมีป้ายบอกจุดจอดรถยนต์สำหรับผู้ปฏิบัติงาน และผู้มาติดต่อราชการอย่างชัดเจน 3. เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี สถานที่ทำงานมีการระบายอากาศที่ดี ไม่มีเสียงดังรบกวน และมีจุดรองรับขยะมูลฝอยที่เหมาะสม 4. เกณฑ์มีสุขนิสัย ส่งเสริมให้บุคลากรมีนิสัยรักความสะอาด มีกระดานให้ความรู้เพื่อรณรงค์การลดเลิกบุหรี่ สิ่งเสพติด และการป้องกันโรคระบาด มีการจัดสถานที่สำหรับออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างเหมาะสม คณะทำงานตรวจประเมินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ได้ทำการประเมินภาพรวมของหน่วยงานจำนวน 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 วันที่ 18 มีนาคม 2565 มีคะแนนในภาพรวม 80 คะแนน ครั้งที่ 2 วันที่ 18 เมษายน 2565 มีคะแนนในภาพรวม 96 คะแนน
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์มุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรให้เป็นหน่วยงานในการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ